นะครับ นี่นะฮะ แม่เพราะมากลูกขอบคุณครับ เดี๋ยวขอเช็คเสียงกันหน่อยดีกว่าวันนี้ยังไม่ได้เช็คยังไม่ได้ทักทายกันเลย ไหนบ้านน้องเลโออยู่ไหนครับขอเสียงหน่อยฮะ ชูป้ายด้วย เตรียมพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ อันนี้มาจากนครสวรรค์เลยใช่ไหมเนี่ย น่ารักมากๆขอบคุณครับคุณตานะฮะ ที่รักนะครับผม บ้านมิซันอยู่ไหนครับขอเสียงบ้านมิซันหน่อยฮะ โอ้โห ไม่แพ้กันนะฮะไหนขอเสียงชาวอัมพวาทุกคนหน่อยฮะ นะ ที่นี่นะครับ ที่นี่อัมพวาใช่ไหมฮะ นะฮะถ่ายรูปด้วยได้มาฮะมา หนึ่งสองสาม โอเคครับขอบคุณครับเพลงนี้นะครับเรามาเปลี่ยนแนวกันบ้างแล้วกันนะครับเพลงนี้นะฮะเชื่อว่าทุกคนต้องเคยฟังแล้วก็ร้องกันได้อย่างแน่นอนนะครับ